สวัสดีค่ะพี่น้อง พบพ้อกับสาวเอคือเก่าเนาะจ้ะ กับช่อง สิริอาภา Channel วันนี้ก็จะพามาอัปเดต อัปเดตแปลงอ้อยด้วยจ้ะ ที่ ได้ลอกกาบแล้วก็ มัดเสือกเข้าไว้กันลมนะจ๊ะ มือท้ายถ้ำก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่สิบ เดือนสิบ ปีสองห้าหกสี่เลยจ้ะ อ้อยนี่ ทั้งเบิดเจ็ดสิบเอ็ดหลุมเลยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ลอกกาบแล้วก็มัด มัดเสือกไว้เสร็จจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ก็ ว่าสิมาขุดดินคมถมโค่นเขาจ้ะ บ่ให้เขาล้ม อันนี้เป็นอ้อย สุพรรณบุรีหาศูนย์เลยจ้ะพี่น้อง จ้ะ ปลูกแบบอินทรีย์จ้ะ อันนี้ก็พอพายุมื้อนั้นจ้ะ ก็เกือบล่มเลยจ้ะ ดีว่า ทางนี้สิเป็นกล้วยจ้ะ ปลูกกล้วย กันไว้ ก็เลยได้กล้วยซอย หลุมนี่ก็ เขาจะมาค้นเอา ฟืนไปจ้ะขายฟืน ก็เลยว่าสิมาปลูกหมองนี้ให้มัน ตรงกับแถวนี่จ้ะ ทางพี่ก็จะเป็นกล้วย อันนี้ปลูก ไว้เพื่อขยายพันธุ์จ้ะพี่น้อง ว่าจะเอาไปปลูกต่ออยู่ อยู่ศรีสะเกษจ้ะ อันนี้ก็บวบให้เขาขึ้นข้าง กับอันบะเขือพ่วงจ้ะ บะเขือพ่วงนี่ก็นกปลูกให้ อันนี้ก็บะเขือพ่วงก็เพิ่งเก็บ ส่งไปให้ทางบ้านเพิ่นกินจ้ะ มัน เหลือกินจนได้แบ่งปันแล้วพี่น้อง จ้ะ อ้อยก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้หยังดอกจ้ะ เทวดาดูแลให้ วันนี้ก็พาลูกสาวมาสวนนำ มะลิ ไปไหนมา หืม นี่บักแตงไทยพี่น้อง พันหมอนทอง ไก่สิเบิดแล้วจ้ะ ชุดนี้ เดี๋ยวสิพา พี่น้องเข้าไปเบิงบักฟักบักอื้อด้วยจ้ะ นี่จ้ะบักอื้อ มันติดแล้วจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิงอีกหลุมหนึ่งด้วยจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้หน่วยเพิ่นก็ใหญ่แล้วจ้ะหลุมนี้ หลุมนี้เห็นติดอยู่สอง หน่วยก็กำลังทยอยสิติดอีกอยู่จ้ะ อ๋อ นี่จ้ะ หน่วยที่สอง ปลูกปลูกไว้ก็พอได้กินแล้วพี่น้อง นี่จ้ะ หญ้าก็หกแห้งจ้ะ มันว่าสิตัดหญ้ามัน เดี๋ยวไปเบิ่งกล้วยก่อนเนาะจ้ะ มะเขือพวงนี่ก็ มายายยายไว้ นก อุ้ยงูมันนั่น งูหยังเนาะพี่น้อง โอ้ ได้ละ ไล่เข้าไปก่อน เราจะพาพี่น้องมาเบิ่งกล้วย หญ้ามันหกจ้ะ เบิ่งกล้วยเครือนั่นก่อนเบิ่งคือจังว่ามันไก่สุก โอ้ยน้ำก็สูง เบิ่งระดับน้ำจ้ะ อยู่ไก่วัดนางสาวเนาะจ้ะแม่น้ำท่าจีน แตงไทยก็ไก่สิไหวแล้วจ้ะนี่ อืม มาทันแก่อยู่ เป็นหยังเนาะบางหัน โอ้เครือนี่ ไก่สิได้ตัดแล้วล่ะจ้ะนี่ น้ำขึ้นสูงเลยจ้ะ นั่นก็บัก แตงไทยอีกหลุมหนึ่งจ้ะ เครือนี่ก็ไก่สิได้ตัดแล้วจ้ะนี่ อันนี้ก็บอกอู้อีกหลุมหนึ่งจ้ะ จะเขาสิติดให้บ่ดอก มีหน่วยหลายอยู่ ถ้าดอกตัวผู้ บ่ค่อยมี จ้ะ อัปเดตแปลงอ้อยสวนกล้วย เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอ ฝากไว้ส่ำนี้ด้วยจ้ะ ถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเอนำแน่ด้วยจ้ะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ อยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนเด้อพี่น้อง คนนะ ลูกสาวคอย